วัสดีครับพี่ชาย สวัสดีครับพี่ชายนะครับ วันนี้มาพบกับ อี พี พิเศษนะครับอ่ายามค่ำคืนวันนี้นะครับ จัดให้พี่ๆนะฮะได้รับชมกันสักหน่อยนะครับสำหรับพี่ๆนะฮะท่านใดนอนดึกนะครับ วันนี้เลยนะฮะห้ามพลาดนะครับกับพระปิดตาเงินล้านนะครับนะเพิ่งเข้ามาใหม่ๆเลยพี่ชายนะฮะแล้วพรุ่งนี้นะพบกันนะครับนะกับอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่กำลังร้อนแรงณเวลานี้นะครับ นะฮะวันนี้นะฮะหากพี่ๆชอบถูกใจรายการไหนนะครับ สามารถติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์และเบอร์โทรน้องได้เลยนะครับนะฮะสำหรับพระปิดตาเงินล้านหลวงปู่มหาศิลาครับ รายการแรกเปิดออกมาครับ รายการนี้เป็นเนื้อว่านสบู่เลือดนะครับ หน้ากากองค์สองกษัตริย์นะครับ หรือเรียกว่าหน้ากากนะฮะแบ็คโรเดียมลายทองฮะนี่ฮะสองกษัตริย์นะครับ รายการนี้ครับก็จะเปิดแบบปันให้พี่นะครับในองค์ไหนอ่าสองร้อยห้าสิบนะฮะพี่สามารถจับคู่สี่ร้อยได้เลยนะครับ องค์ไหนสองร้อยพี่สามารถจับคู่สามร้อยห้าสิบบาทได้เลยนะครับ องค์ไหนหนึ่งร้อยแปดสิบบาทสามารถจับคู่สามร้อยได้เลยนะพี่นะนี่ฮะรายการแรกครับรายการนี้นี่ฮะเลขค้นเบอร์หนึ่งศูนย์ศูนย์ฮะรายการแรกครับรายการนี้เลขค้นเบอร์หนึ่งศูนย์ศูนย์นะครับ นี่ฮะรายการนี้ขอแบ่งปันให้พี่ๆนะครับนะที่องค์นี้นะฮะสองร้อยห้าสิบบาทนะฮะสองร้อยห้าสิบบาทครับองค์นี้นะ นี่ฮะ สวยๆครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่สองครับรายการนี้เป็นเนื้อว่านไพลดำนะครับองค์เขียวนะฮะเหนียวซับนะครับ นี่ฮะ ด้านหลังฝั่งพลอยเสกนะครับเลขคนเบอร์หมายเลขสองสองฮะ รายการนี้ขอแบ่งปันพี่ๆนะครับที่สองร้อยบาทนะครับ ที่สองร้อยบาทนะครับรายการที่สองนะครับ ต่อมารายการที่สามรายการนี้เป็นเนื้อผงน้ำมันหรือเปล่าพี่นะฮะรายการนี้โรยผงงาช้างด้านหลังพลอยเสกหน้ากากอันปาก้าเลขค้นเบอร์สองสองแปดครับรายการนี้ขอแบ่งปันพี่ๆที่สองร้อยบาทครับรายการที่สามนะครับ รายการที่สี่ครับรายการนี้ผงแร่เหล็กน้ำพีนะครับรายการนี้องค์น้ำเงินนะครับหลังฝั่งพลอยเสกเลขค้นเบอร์สองหนึ่งศูนย์ครับเลขค้นเบอร์สองหนึ่งศูนย์ครับรายการนี้ผมขอที่สองร้อยบาทจับคู่สามร้อยห้าสิบบาทได้เลยนะพี่นะรายการที่สี่นะครับ ต่อมารายการที่ห้าครับรายการนี้เนื้อดำใบลานหรือเปล่าพี่นะคมกิฟเลยพี่ชายนะครับโรยพลอยเสกด้านหลังอุ้ยอุ้ยหน้ากากทองระฆังฮะ นี่ฮะเลขค้นเบอร์หมายเลขเก้าสิบสามครับเลขค้นเบอร์หมายเลขเก้าสิบสามครับรายการนี้ขอที่สองร้อยบาทพอพี่รายการที่ห้านะครับ มารายการที่หกครับนี่รายการนี้เป็นว่านพลายดำนะครับนี่นี่ฮะตะกรุดเงินแท้ครับ เลขค้นเบอร์หมายเลขสองหนึ่งแปดครับรายการนี้นะครับขอที่สองร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะตะกรุดเงินนะครับ ต่อมาครับรายการที่เจ็ดครับรายการที่เจ็ดนะฮะเป็นเนื้อเดียวกันพี่ชายเลขค้นเบอร์สี่หนึ่งสามครับรายการนี้เป็นตะกรุดสามกษัตริย์นะครับขอที่สองร้อยห้าสิบบาทจับคู่สี่ร้อยได้เลยนะพี่นะขอสองร้อยห้าสิบบาทจับคู่สี่ร้อยได้เลยครับพี่ชาย ต่อมาครับรายการนี้เป็นเนื้อผงแร่เหล็กน้ำพีนะครับตะกรุดสามกษัตริย์เลขค้นเบอร์สี่หกหนึ่งฮะ เลขค้นเบอร์สี่หกหนึ่งครับรายการนี้ก็สองร้อยห้าสิบบาทพี่ชายเงินทองหน้ากันนะครับตะกรุดนะครับ ต่อมารายการที่เก้ารายการนี้เป็นเนื้อว่านสบู่เลือดนะครับโรยพลอยเสกเลขค้นเบอร์หมายเลขสองหกหกครับเลขค้นเบอร์หมายเลขสองหกหกหน้ากากอัลปาก้าพี่ชายรายการนี้ขอที่สองร้อยบาทจับคู่สามร้อยห้าสิบบาทได้เลยนะพี่นะรายการที่เก้าครับ รายการที่สิบครับรายการนี้เป็นเนื้อผงน้ำมันเกสรเลขค้นเบอร์เจ็ดเอ่อเลขค้นเบอร์เจ็ดศูนย์ครับรายการนี้เป็นตะกรุดเงินแท้หนึ่งดอกฮะรายการนี้ขอแบ่งปันพี่ๆที่สองร้อยนะครับขอแบ่งปันพี่ๆที่สองร้อยบาทนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการนี้เป็นเนื้อผงน้ำมันนะครับ นะรวมพุทธคุณโรยผงงาช้างเลขค้นเบอร์สองสี่เก้ารายการนี้แบ่งปันให้สองร้อยบาทครับรายการที่สิบเอ็ดแบ่งปันให้สองร้อยบาทครับ ต่อมารายการที่สิบสองรายการนี้เป็นเนื้อผงน้ำมันนะฮะรวมผงงาช้างตะกรุดสามกษัตริย์เลขค้นเบอร์หนึ่งหนึ่งแปดครับเลขค้นเบอร์หนึ่งหนึ่งแปดพี่รายการนี้ขอที่สองร้อยบาทเช่นเดียวกันครับพี่รายการที่สิบสองนะครับ ต่อมารายการที่สิบสามรายการนี้เป็นหน้ากากเงินนะฮะเนื้อดินเผาวัดท่าสะแบงนะครับรายการนี้ได้ค้นเบอร์หนึ่งหนึ่งแปดนะครับนะเหลือองค์หนึ่งนะครับรายการนี้ขอแบ่งปันพี่ๆที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับองค์นี้เหลือองค์เดียวพี่นะสองที่สามร้อยห้าสิบบาทพี่เนื้อเนื้อดินเผาวัดท่าสะแบงครับนี่ฮะรายการที่สามนะครับของพระอาจารย์ต้อมนี่นะฮะเหมือนสารต่อมาเนี่ยเป็นเนื้อแร่เหล็กน้ำพีหน้ากากสองกษัตริย์ครับเนื้อแร่เหล็กน้ำพีหน้ากากสองกษัตริย์ครับเลขค้นเบอร์หนึ่งสามศูนย์เลขค้นเบอร์หนึ่งสามศูนย์พี่รายการนี้ขอที่สองร้อยห้าสิบบาทครับรายการนี้ขอที่สองร้อยห้าสิบบาทจับคู่สี่ร้อยได้เลยนะพี่ชายนะฮะรายการที่สิบสี่นะฮะ ต่อมารายการที่สิบห้าครับนะฮะรายการที่ห้ารายการนี้นะฮะเป็นตะกรุดทองคำนะพี่นะแต่องค์นี้นะครับนะ ตะกรุดทองคำยับนิดหนึ่งนะครับยับนิดหนึ่งแต่ขอแบ่งปันพี่นะครับที่ สามร้อยห้าสิบบาทพอนะครับปกติอยู่หกเจ็ดร้อยนะพี่นะ นี่ครับนะนี่ตะกรุดทองคำเลขคนเบอร์หนึ่งสามสี่พี่เนื้อเนื้อภายในภายดำนะครับ ต่อมาครับนะจะเป็นรายการยกคู่สามร้อยนี้ยกคู่สามร้อยนี่จัดให้นะครับมีมาให้นะฮะห้าองค์นะครับมีมาให้ห้าองค์นะครับลองเลือกดูนะครับมาองค์นี้ก่อนเลยนี่ นี่ฮะ เนื้อเกสรนะฮะฝังพลอย นะเนื้อผงน้ำมันด้วยนี่นะฮะฝังพลอยแดงนะครับนะองค์ที่สิบหกเลขค้นเบอร์หนึ่งสามสี่องค์ที่สิบเจ็ดเลขค้นเบอร์หนึ่งเก้าหกนะครับองค์ละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทยกคู่สามร้อยพี่ชายนะครับนะดูองค์ไหนก็ได้นะพี่เลือกเลยนะฮะต่อมาองค์ที่สิบแปดนะครับเนื้อผงน้ำมันเกสรนะครับเลขค้นเบอร์หกสี่ฝังพลอยขาวฮะ รายการที่สิบแปดนะครับองค์นี้นะองค์ละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับ ต่อมารายการที่สิบเก้ารายการนี้เลขค้นเบอร์หนึ่งหกเจ็ดครับรายการนี้เป็นเนื้อผงแร่เหล็กน้ำพีโรยผงงาช้างนะครับรายการที่สิบเก้านะครับหนึ่งร้อยแปดสิบบาท ต่อมารายการยี่สิบรายการนี้เลขค้นเบอร์สามหกแปดรายการนี้นะครับเป็นอ่าผงมวลสารนะครับนะจากวัดโพธิ์ศรีสะอาดครับรายการนี้นะครับรายการที่ยี่สิบครับ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทจับคู่สามร้อยพี่ชายนะครับถ้า อี พี นี้ครับนะค่ำคืนนี้ก็ มีแบ่งปันพี่ๆประมาณนี้พี่ชายนะครับหากชอบถูกใจรายการไหนนะครับสามารถติดต่อได้ที่ดีไลน์และเบอร์โทรน้องได้เลยนะครับสำหรับนี้กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากๆครับ